อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับในเรื่องของเอ่อระบบไฟชุดชาร์จนะครับ ตัว เอ่อ Acer นะครับ Acer Aspire สี่เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ Compound แอล เอ ห้าหกแปดหนึ่ง พี นะครับ ตัวนี้นะครับก็ อ่ะดูคำอธิบายนิดนึงนะครับ จากภาพแสดงวงจรนะครับ ภาคจ่ายไฟ Acer นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง V in นะครับ จุดเชื่อมต่อสัญญาณไฟถูกจ่ายมาจากอะแดปเตอร์นะครับ แรงดันไฟที่ สิบเก้า โวลต์นะครับ ตำแหน่งไฟ พี สอง นะครับ เป็นไฟ ที่มาจาก V in นะครับ ผ่าน MOSFET มาก็จะมีแรงดันไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สามก็เป็นตำแหน่งสัญญาณ พี สาม นะครับ เป็นไฟที่มาจาก พี สอง ก็คือไฟ สิบเก้า โวลต์เหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็คือ ทิศทางการไหลของกระแสนะครับ ก็คือเริ่มจาก V in นะครับ มา พี สอง ก็มา พี สาม นะครับ อ่ะคราวนี้มาดูวงจรจริงนะครับ วงจรจริงกันบ้าง นะครับ ตัว schematic นะครับ อันนี้เป็น schematic ของ Acer นะครับ Acer Aspire สี่เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ Part Board แอล เอ ห้าหกแปดหนึ่ง นะครับ ระบบไฟก็จะเริ่มตั้งแต่ชุดนี้นะครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือตัว อะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟเข้ามานะครับ แล้วก็ผ่านสัญญาณนะครับที่ชื่อ V in นะครับ ตัว V in ก็ นะครับ ตัว V in นะครับ V in ก็จ่ายไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ เป็นไฟอะแดปเตอร์นะครับ ก็จะจ่ายออกไป นะครับ ก็คือเอาไปนู่นไปนี่นะครับ เพื่อสุดท้ายก็จะได้แปลงไฟออกมาเป็นไฟ วี เอส นะครับ แล้วก็แปลงออกมาเป็น อาร์ ที ซี V left นะครับ แล้วก็สัญญาณไฟก็ ในชุดของ V in detector นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับ P เอ ซี in แล้วก็ เอ ซี in ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในตัว V in เนี่ยนะครับก็ ไปหลายที่ นะครับ ก็จ่ายไปหลายที่นะครับ แล้วก็มาในส่วนของวงจรชุดชาร์จนะครับอ่ะก็คือชุดนี้ที่เราจะกล่าวถึงกัน นะครับ ในการทำงานนะครับของ วงจรเนี่ยนะครับ ก็คือจะเริ่มต้นจาก V in ตรงนี้นะครับ V in ก็คือ สิบเก้า โวลต์ นะครับ V in สิบเก้า โวลต์นะครับก็จะวิ่งผ่านนะครับ ผ่านขาเดน นะครับ วิ่งผ่านขาเดนออกขาซอสนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะการต่อแบบ ไบอัสตรงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเดนออกซอสตัวนี้จะได้ไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ อ่าคราวนี้อ่าพอมาเจอขาซอสตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการลักษณะต่อแบบ bias กลับหรือว่า ตัวเห็นสัญลักษณ์ของไดโอดไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะบล็อกไฟนะครับไม่ให้ไฟวิ่งผ่านออกมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นไอตัว พี สาม ตัวนี้นะครับจะยังไม่มีไฟนะครับตอนนี้จะยังไม่มีไฟจนกว่าการทำงานของวงจรนะครับ ชุด ต่างๆจะทำงานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาไล่ดูนะครับว่าไฟมันการทำงานของระบบไฟชุดนี้นะครับทำงานอย่างไร นะครับเวลาเราดู schematic นะครับเราจะได้อ่านอ่าน schematic ออกนะครับ V in สิบเก้า โวลต์นะครับวิ่งมาวิ่งมานะครับอันนี้เป็น สิบเก้า โวลต์ ระบบไฟนะครับตัวนี้จะวิ่งผ่านตัวต้านทานมานะครับไฟผ่านตัวต้านทานนะครับเข้าขาเบส นะครับเข้าขาเบสนะครับขา C ขา E นะครับ B C E นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในระบบไฟนะครับถ้าเราดูนะครับแล้วเราดูอย่างนี้นะครับไฟตรงนี้เป็นไฟสิบเก้านะครับไฟสิบเก้า นะครับผมจะวิ่งมาแล้วก็มารอที่ขา E นะครับ งั้นนะครับระบบไฟชุดนี้ นะครับถ้าเราดู เราจะเห็นว่านะครับไฟชุดนี้นะครับเมื่อมีไฟเข้ามานะครับที่ขาเบส นะครับแล้วก็ไฟเข้ามาที่ขา ตัว emitter นะครับ ออกไปขา collector นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีไฟเข้ามานะครับตรงนี้นะครับจะถูกดึงไฟนะครับแล้วก็ลงกาวไปนะครับตรงนี้จะเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์โวลต์นะครับแล้วก็ถ้าตรงนี้เป็นศูนย์โวลต์เนี่ยนะครับไอตัวนี้ก็จะทำงาน นะครับตัวนี้ก็จะทำงานเพราะฉะนั้นไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟสิบเก้านะครับวิ่งเข้ามาเป็นสิบเก้าโวลต์ วิ่งเข้ามาจ่อนะครับมาจ่อตรงนี้นะครับส่วนขา เบสนะครับขาเบสตัวนี้ นะครับก็ได้แรงดัน bias เป็นศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นศูนย์เนี่ยนะครับถ้าเป็นตัว ทรานซิสเตอร์นะครับชนิด พี เอ็น พี นะครับ เอ็น พี เอ็น นะครับชนิด เอ็น พี เอ็น และก็ พี เอ็น พี นะครับ ตัว เอ็น พี เอ็น เนี่ยนะครับ ขาเบสต้องได้รับแรงดันไฟบวกนะครับส่วน พี เอ็น พี ขาเบสต้องได้รับแรงดันไฟลบนะครับถึงจะทำงานเพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี นะครับแรงดันไฟจะเข้าจากขา E นะครับ ออกไปขา C ได้นะครับตัวขา base เนี่ยนะครับจะต้องได้รับแรงดัน bias เป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อเป็นลบเนี่ยนะครับก็จะส่งผลทำให้เฟสตัวนี้ทำงานนะครับพอเฟสทำงานปุ๊บเนี่ยตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงาน พอมันทำงานปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะวิ่งผ่านมาแล้วก็จะมาเข้าที่ขา gate อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นระบบไฟชุดนี้นะครับก็ยัง มาทางนี้ด้วยนะครับสิบเก้าโวลต์นะครับตรงนี้เป็นสิบเก้าโวลต์ตรงนี้สิบเก้าโวลต์นะครับ ฉะนั้น เมื่อแรงดันไฟนะครับที่ขาเข้าก็คือขาซอสตัวนี้นะครับเท่ากับแรงดันขา gate นะครับที่ ขาที่สี่นะครับทั้งสองตัวเนี่ยก็คือมีค่าแรงดันเท่ากัน นะครับเฟสตัวนี้เป็นเฟสชนิด P channel นะครับตัวนี้เป็น P channel นะครับเฟส P channel เนี่ยนะครับถ้า ระบบไฟขา gate แล้วก็ขาซอสเท่ากันเนี่ยนะครับ ตัวเฟสเนี่ยจะทำงานไม่ได้นะครับเฟสตัวนี้จะทำงานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับขา gate เนี่ยจะต้องมีไฟลดลงนะครับก็คือขา gate ต้องมี แรงดันไฟ น้อยกว่าขาเข้าก็คือขาซอสสิบเก้าโวลต์นะครับระบบไฟนะครับ จึงมีการส่งสัญญาณนะครับตัวหนึ่ง นะครับมีการส่งสัญญาณมาตัวหนึ่งก็คือชื่อสัญญาณ พี เอ ซี in นะครับก็คือตัวนี้ นะครับ ดังนั้นเมื่ออตัวนี้ส่งสัญญาณมานะครับ สามจุดสาม โวลต์นะครับเข้าตัว R ออกมาปุ๊บ เข้ามานี่ปุ๊บมานี่ ส่งผลทำให้ MOSFET ตัวนี้ทำงานนะครับเฟสตัวนี้ทำงานนะครับแล้วก็เฟสตัวนี้ทำงาน ฉะนั้นเฟสตัวนี้พอมันทำงานเสร็จปุ๊บจะดึงไฟลงกาวไปนะครับดึงไฟลงกาว นะครับทำให้นะครับทำให้แรงดันจุดนี้นะครับกลายเป็นศูนย์โวลต์ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตรงนี้เป็นศูนย์เนี่ยนะครับตัวนี้ก็ทำงานไม่ได้นะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ นะครับ ทรานซิสเตอร์ที่ขา base นะครับขา base ต้องได้รับแรงดันไฟบวกนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ ขา base ต้องได้รับแรงดันไฟบวกเพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อได้รับแรงดันไฟเป็นลบก็คือศูนย์โวลต์นะครับไอตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะไม่ทำงาน นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำไม่ทำงานเมื่อตัวนี้ไม่ทำงานเนี่ยนะครับไอตัวขา collector นะครับที่ลอยไว้อยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่มีผลนะครับก็ไม่มีผลเพราะฉะนั้นระบบไฟนะครับ ในชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะไม่ทำงานนะครับ ชุดนี้จะไม่ทำงาน นะครับ แต่นะครับ แต่ไฟเนี่ยนะครับ จะวิ่งลงมาแทงชุดนี้ พี อาร์ หกสิบสาม นะครับ แล้วก็ พี อาร์ หกสิบเก้า นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไฟชุดนี้นะครับ ก็คือเฟสตัวนี้นะครับ เป็นเฟสชนิด N channel นะครับ N channel เมื่อขาเกตมีไฟนะครับ ขาเกตเนี่ยมีไฟ นะครับ เฟสตัวนี้จะทำงานนะเฟสตัวนี้จะทำงาน เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะดึงไฟชุดนี้ ลงกาวไป นะครับ มันจะดึงไฟชุดนี้ลงกาวไปนะครับทำให้นะครับทำให้เกิดแรงดันตกคร่อมตรงจุดนี้ เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จ่ายให้ที่ขาเกต นะครับ อันแรงดันที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่จะขับขาเกตนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นขาซอสนะครับ ไฟ สิบเก้า โวลต์ที่รอขาซอสอยู่ก็จะสามารถวิ่งผ่านออกมาได้ นะครับ วิ่งผ่านออกมาตรงนี้ได้นะครับ กลายเป็นไฟ B บวก นะครับ กลายเป็นไฟ B บวก เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้จุดตรงนี้นะครับ พี อาร์ หกสิบสาม สองร้อย นะครับ พี อาร์ หกสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะวัดแล้ว ตรงจุดนี้จะมีแรงดันเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปเปิดดูนะครับ แล้วก็ไปเปิดดู เปิด แล้วก็ไปคำนวณนะครับ คำนวณ คำนวณดูว่า ถ้าแรงจ่าย สิบเก้า โวลต์นะครับ แล้วก็ตัว R ตัวที่หนึ่ง เท่ากับ สองร้อย เค นะครับ ตัวที่สอง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ อ่า ตัวนี้จะได้แรงดันไฟอยู่ที่ แปด โวลต์ นะครับ ตัวนี้จะได้แรงดันไฟอยู่ที่ แปด จุด หนึ่ง โวลต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราดูวงจรนะครับ ก็คือ V in เดี๋ยววิ่งมานะครับ ตรงนี้ก็เป็น สิบเก้า โวลต์นะครับ ตัวนี้เมื่อมีแรงดันไฟ นะครับ เกิด แรงดันไฟที่ตกคร่อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลดลงนะครับ มันจะส่งผลทำให้ขาเกตตัวนี้นะครับทำงาน นะเพราะ พอเวลาขาเกตตัวนี้นะครับ จ่ายไฟเข้ามาก็คือน้อยกว่าขาซอสเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลทำให้ MOSFET ตัวนี้ทำงาน นะครับ MOSFET ตัวนี้จากเดิม สิบเก้า โวลต์นะครับ ก็จะวิ่งผ่านมานี่นะครับ ก็กลายเป็น สิบเก้า โวลต์ นะครับ แล้วก็ผ่าน R Sense หนึ่งตัวนะครับ ก่อนที่จะเข้า B บวก นะครับ เพราะฉะนั้นไฟชุดนี้ก็คือ B บวกก็คือไฟ สิบเก้า โวลต์นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันมีขั้นตอนกระบวนการอะไร ที่เกี่ยวข้องเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองทำความเข้าใจดูก่อนนะครับ